ผัดไก่ยั่วยั่วจ้า ที่แรกว่าสิอ่อมพี่น้องค่ะ เลยอยากกินผัก ผักใส่ใบกระเทียมโยนลงไปจ้ะ โยนลงไปเลยน้องป่าว่าแม่เฮ็ดโอ้ตายขอโทษค่ะโอ้ ป่าว่าแม่ใส่ผักหลายๆเด้อว่าซั่นว่า ม่วนแข่งกันบัดนี้แม่กับลูกผักตาหนึ่งจะได้กินพอสองคาบบ่พี่น้องค่ะ ผักหนึ่งกระตาบ่ตัดเด้อค่ะเด้อล้างสีกอย่างดีสีกใบซ่อนออก ล้างทั้งนอกทั้งใน แบบสไตล์ยายตาอีกแล้วจ้ะเฮากินเองเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดเนาะพี่น้องค่ะ สะอาดสะอาด มันก็กินแบบสบายใจเนาะค่ะนะ คั่วไก่สมุนไพรเด้อนี่ จักข่าจักตะไคร้จักใบมะกรูดจักกระเทียมป่า โพดโพผักหวานพี่น้องค่ะ ยุบเห็นบ่พี่น้องใส่เกือบเต็มหม้อเนาะยุบเด้อค่ะเด้อ บ่ได้หลายเด้อค่ะใส่ไปแล้วไม่ได้เยอะนะคะ ม่วนนี่ยายตาก็กินหมดผู้เดียวแล้วเด้อผักนี่ สำหรับคนชอบกินผักมาเด้อจ้ามาเด้อ ของฟรีมีในโลกแซ่บพร้อม ปิดไฟเลยจ้า ยายตาคนสำหรับคนที่ถามมาว่ากินดิบมันเป็นรสชาติจั่งใดยายตาบ่ค่อยกินดิบเด้อค่ะแต่ก็คือกระเทียมนี่ล่ะ คล้ายๆกระเทียมคล้ายๆกินกระเทียมใบกระเทียมล่ะค่ะแต่ยายตาบ่ค่อยกินดิบเนาะค่ะเนาะปิดไฟเลยจ้ะเพราะว่า บางคนก็แพ้ยางเนาะค่ะเนาะคือจั่งคุณนายปลาร้าเราแพ้หมดซุอย่างเด้อแพ้ยางแพ้หยังเราตัดแล้วก็ยังคันเนาะ ยายตาบ่ค่อยกินดิบค่ะส่วนมากยายตาก็สิปรุงอาหารจั่งซี้ล่ะค่ะใส่แนวกินเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้มันสุกจั่งกิน อาหารหรือว่าของทุกอย่างมีคุณก็ต้องมีโทษ สำหรับร่างกายบางคนบ่คือกัน เราก็ศึกษาเบิ่งร่างกายเราแต่ละสำหรับยายตาบ่สึก <laughs> เพราะว่าสิบ่มักกินดิบ ลางเที่ยมันแพ้มันหยังมามันสิยากเนาะค่ะเนาะสิบ่กินดิบเลยจ้ะ จะไม่กินดิบเลย สิอ่อมสิแกงสิผัดจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บจ้ะมาเด้อจ้ะมาเด้ออาหารบ้านๆแต่แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วค่ะ พามาตัดกระเทียมคือเก่าค่ะ มื้อนั้นตัดไป ให้น้องสาลาเซรั่มม้วนเหมือด อาพาก็มาเอาล่างไว้ให้นางแล้วนางก็มาเอา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคนที่ไปติดตาม ช่องแม่ลูกพาเลาะพากินเนาะค่ะแล้วฝากติดตามร้านนี้เด้อค่ะเด้อทั้งเทียเมียบ้านก็สิแม่นางเป็นคนได้อันน่ะส่งนั่นส่งนี่ให้พี่น้องค่ะเพราะว่าสิได้เอาช่องนางเนาะค่ะเนาะ มากับผู้นายไปละพูนแล้วปีนขึ้นไปถึง ภูกระดึงคุณ เห็นละ ภูกระดึงพะนะ พุ่นย่างงอกอยู่พุ่น มาค่ะมา ตัดกันเลยจ้า ป่ากระเทียมมีหลายป่าเด้อค่ะเด้อ แต่ส่วนมากก็สิหาตัดเอาต้นอ่อนๆงามๆเนาะค่ะเนาะ ต้นอ่อนๆน้อยๆจ้ะ ต้นนั้น ไปขึ้นใบแล้วเขาก็บ่ ใบยาวแล้วโอ้ยได้ฮอดต้นไปปลูกปะนี่ใส่กระป๋องเลย เขาก็บ่อยากเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหยาบเด้อค่ะเด้อ มันหยาบมันหยาบ เดี๋ยวไปปลูกคุณนายปลาร้านำมื้อนี้ เพราะว่า ของเราของก็ได้ตาเดียว แต่ว่าสิตัดก่อน ตัดไปก็ล้างไว้จะแบ่งน้องแบ่งนุ่งกินพี่น้องค่ะ เขาเจ้าเอาไปหมดแล้วเจ้าของเอามาตัดเอาไหม ปลูกกัน ปลูกผักกันกาดหินให้คุณนายแล้วแล้วก็จังพากันมา หั่นมื้อเช้า เฮ็ดแปลงอัน ผักน้อยสองอัน โอ้ยคุณนาย อันนี้ดอกขึ้นคักแล้วป้าดดอก เนี่ย นี่ โอ้ย ต้องตัดอย่างระมัดระวัง เพราะว่า โอ้ย อันนี้ เพราะว่าเสียนะ อันนี้จะเอาต้นมันดีกว่าเอาไปคุณนายปลูก ไปเสียบลงเลยค่ะพวกเนี้ย สวยๆอ่อนๆคือเก่าเด้อจ้าเด้อ บางป่าก็ต้นใหญ่แล้ว บางป่าบ่ทันได้ขึ้นก็มีค่ะ บางป่านะยังบ่ทันได้ขึ้น ขึ้นข้อขาข้อมือนี่ก็มี บ่ได้ขึ้นพร้อมกันหมดซุป่าเด้อค่ะเด้อ นี่เบิ่งนี่ดอก เดี๋ยวดอกเหี้ย เดี๋ยวดอกมันเหี้ย สิได้ไปหาต้นซุบรูปซิบรีบ ที่ขึ้นใหม่ๆไปปลูก ให้คุณนายเอา ไปฮอดบ้านก็บ่แม่นหยังเด้อค่ะไปลอกตัวนี้ออก ไปลอกกาบนี้ออกเพราะว่าขี้ดินสิเสี่ยงอยู่ทางในเนาะค่ะเนาะแล้วก็จั่งล้างค่ะ ลอกออกให้มันสวยๆนะคะ ต้นใดได้หากก็ใส่กระป๋องไปเลยจ้า เอาไปปลูก โอ๊ย เนี่ยค่ะ อ่อนๆ สวยๆ ขี้ตม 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 ดอกขึ้นใบก็เริ่มยาวค่ะ ดอกขึ้นมาใบก็เริ่มยาวออก มาตัดกับน้องสาวหลาเซเลอร์มูนก็ให้ไปหมดค่ะเอาไว้ตาเดียว เอาไว้ตาเดียวล่างไว้ได้ใส่อ้อมมันนะ ได้ใส่อ้อมเทียหนึ่ง อาฟ้าก็มาเอาไปหมด ก็พอดีคุณนายปลาสวนมาก็ได้มาตัดไปกินไหม จะฟ้าเบียกันเด้อค่ะเด้อกินจนกีเขียวพี่น้องเอ้ย ของฟรีจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งนายนะ ใครหนายสิไม่ให้เล่นนำนะ เมียบ้านไม่ให้เล่นเฮียนน้อยนำนะ ไม่ให้เล่นขายของน้ำเด้ ขันเบี้ยย้ายตา พี่น้องปฏิว่าจักไผละสิบ่ให้ไผเล่นน้ำบ่ติ <laughs> ให้ยายตาเล่นน้ำนี่เด้อค่ะเด้อเมียบ้าน พ้อกันอยู่ไสกะทักทายกันเด้อค่ะเด้อ สิได้ว่าให้ข่อยเล่นนำแหน่ข่อยก็อยากมีหมู่ อ่อนค่ะ <laughs> พากันย่างเข้ามาเข้าเจ้ามาเฮ็ดทางวิบากใส่ป่ากระเทียม เด็กน้อย ฝรั่ง มาเอาอันพั่วมาขุดเฮ็ดทางขี่จักรยานวิบากไหมพี่น้องป่ากระเทียมมุนมืดพี่น้องค่ะ กล้องข่อยก็ลักขยายเองลักย่อเองแล้วล่ะ สิใส่ให้ มาเก็บเองผู้เดียวอยู่กล้องก็เลย อุ้ยต้นน้อยไหมพี่น้อง สูออกจากต้นไม้ไป ใบเริ่มยาวแล้วค่ะ ฮะ ฮออันโก้งคอเอิ้นเว้ากันกับคุณนายดิพี่น้องค่ะ อยู่คนละส่วน นี่สวยสวยจ้ะ <laughs> โอ้ตาย ขอโทษนะคะ บ่จบง่ายกับซีรีส์ป้ากระเทียมนี่ เอออีก2 เดือน ไอ อีก2 เดือน มาเข้าป้ากับผู้บ่าวนำมาหายนาย อันซุ้มอันน่ะคนเวียดนามเขาเจ้ามา เวียดนามเขาเจ้ามาเก็บ
เอาแล้วเขาขยานเนาะ ขนาดพิษปากเก็บเขายังบ่เอาเลย
โอ้ <laughs> โอ้
มันพกเองมันวะ ยังเกี่ยวให้
<laughs>
เอาซะ ทำลายน้ำใจเดียวพูดหรอก
เออข่อยอุตส่าห์สิตัดซอยว่าติ เจ้านี่ว่าติ <laughs> ข่อยตัดงามก็ด้วย มีแต่คนอยากกินน้ำข่อยว่าติ เบิ่งนะคะพี่น้องได้เต็มตาละค่ะสวยๆงามๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย ข่อยกะเกียกขี้ตมมองว่อมองวอมอยู่
เอาเล่นน้ำ
งามงาม
บ่ได้กระเทียม เอากระเทียมเดียว
<laughs> จมทันได้แล้วอยู่พี่น้องทางนั้นสิปาดกระเทียมซอยกระเจ้ากระเจ้าบ่เอา
บ่เอา เล่นอยากตายเล่นน้ำหมูพี่น้องย้านเพิ่นบ่ได้กระเทียม เอิ้นมาแล้วเพิ่นบ่เอากระเทียมเดียว
<laughs>
เอาเด้อของเพิ่นเจ้า
ป้าเฮาหนีจากเขาจากคันคาเจ้าว่าเอาน้ำเฮาก็ได้ป้าเฮากลับพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆค่ะ รวยๆสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะมาฮอดบ้านแล้วค่ะมาฮอดบ้านแล้วยายตาก็สิมาลอกออกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มาลอกออกแบบนี้เอาดอกมันออก เพราะว่าสิคั่นส้มผักสิคั่นส้มผักให้คุณนายปลาร้าคุณนายปลาร้าแพ้เกสรดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มานั่งกีกนั่งลอกเอาแตะใบค่ะ เอาแตะใบ ดอกมันเอาไว้ถ้าผัดเนาะค่ะเนาะมาลอกกีบเลี้ยงมันออกจังซี่ค่ะ ลอกกีบเลี้ยงมันออกเอาดอกออกค่ะ เอาดอกออก จังซี่ สิเฮ็ดนะเฮ็ดส้มผักให้คุณนายปลาร้าค่ะเฮ็ดส้มผักให้คุณนายปลาร้าไปแต่แกงแทนหน่อไม้ส้มเรากินหน่อไม้บ่ได้เราปวด แกะออกเอาดอกออกเอาแต่ใบมันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดส้มผัก ดอกเขาก็ เฮ็ดไปแต่เฮ็ดหน่อไม้ แกะกาบออกค่ะจังซี่ล่ะค่ะเก็บมาบ่ได้เอามาล้างก็สิมาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะ เอามาล้างแล้วก็มาแกะออก เพราะว่าขี้ดินอยู่ในใบซ้อนนี่คือจังเฮาปาดเอาจังซี่มันก็มีดินมีหยังเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาแกะออกบ่แม่นสิล้างทวนๆแล้วเลยเนาะค่ะเนาะแกะออก ใช้เวลาอยู่ค่ะเก็บมาก็เลยซื้อว่าสิแล้ว แกะออก ที่กิ่งคันเจ้าของกินผู้เดียวก็หรืออาพากินก็สิบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แกะคักเนาะค่ะเนาะบ่ได้เอาดอกออกเพราะว่า บ่พากันแพ้แต่ว่าคุณนายนี่เราแพ้เกสรดอกไม้ คุณนายปลาร้านี่แพ้คักเด้อค่ะเด้อแพ้เกสรดอกไม้ประเภทดอกไม้ย่างกายซึกกะคัน แกะออก นี่กาบเลี้ยงมันที่ห่อคือจังดอกกระเจียวเนาะค่ะ กาบเลี้ยงมัน เอาแกะออกเพราะว่าทางในเทือนมีขี้ดิน เราก็ได้เอาขี้ดินออกนำเอาดอกออกบ่พอแล้วได้ขี้ดินออกนำ กระต้าบอกง่ายใกล้สิแล้วล่ะค่ะก็จังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเฮามาเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้สิมาคั่นส้มไว้ให้คุณนายปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มาคั่นส้มไว้ให้คุณนายปลาร้า คั่นส้มผัก คั่นส้มผักไว้แล้วแกงเฮ็ดไว้ส้มๆแล้วมักกินส้มคือกันแล้วก็อาฟ้ามักกินส้ม มักกินส้มๆเอาไว้แล้วแกงใส่ปลา เอาไว้แกงใส่ปลาแทนหน่อไม้ส้มค่ะ แต่ต้องเอาดอกออกให้ลาว เพราะว่าเราแพ้เกสรดอกไม้ คนแพ้ก็แพ้อีหลีเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแต่ยายตาพยายามสิบ่กินสด เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ายางเขาเจ้า เป็นแพ้อันเป็นพิษส่ำใดเนาะค่ะเนาะ นี่ กะต่าหนึ่งเนาะค่ะ กะต่าหนึ่งก็สิแล้วแล้วค่ะ ที่ดอกมันที่ยายตาแกะออกได้ เอาไว้จะอ่อม ไว้จะผัดใบอ่อนมัน นี่ ดอกมัน ก็สิได้จานบักใหญ่หนึ่งพู้นค่ะ ต้นมัน แกะเอากาบออกดีๆ แล้วก็สิล้างเนาะค่ะเนาะ สิล้าง แล้วก็คั้นส้มผักไว้คุณนายปลาร้า เอาดอกออกหมดแล้ว ลาวแพ้เกสรดอกไม้ กินบ่ได้ เดี๋ยวยายตาขออนุญาตแกะหม่องนี้ให้มันแล้วก่อนล่ะ จั่งสิล้าง จั่งสิมาคั้นส้มผักเนาะค่ะเนาะ กินก็บ่ได้ห่วงกินผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ การที่เฮาสิเฮ็ดกับข้าวให้ผู้ใดกิน เฮาก็ต้องศึกษานำว่าเขาเจ้ากินหยังได้บ่ได้ ยายตากับคุณนายปลาร้านี่คบกันมาโดนค่ะ คบกันมาโดน จนฮู้พู้นล่ะค่ะ อ้าปากขึ้นเป็นเว้าผิดปานใด เขาก็ฮู้ว่าเจ้าเว้าหยังจั่งซี้นะ กินบ่ได้เลย กินแล้วหน้าบวมหน้าปูดขึ้นแล้ว แต่ย่างผ่านป่าดอกไม้ก็ยังบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ ย่างผ่านป่าดอกไม้แล้วก็ขึ้นตุ่มขึ้นหยัง ไปตัดกระเทียมแล้วก็ได้ปิดปากปิดดัง นี่ พยายามแกะทุกต้น เอาดอกออกทุกต้นค่ะ ย้านกินแล้วมันผิดแล้ว ย้านกินแล้วแพ้ คันแพ้มาแล้วมันยาก